เจ้าบ้านแบกอยู่ที่ 1.75 แรงขนาดนี้ขอไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่าง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหน่อยคิกออฟเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้แล้วเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือผีน้อยแมนยูไนเต็ดใครจะเป็นผู้ถูกล่ากันแน่ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรู้กันคืนนี้ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยคิกออฟวันนี้จะขึ้นรถคันไหนไปกันเลยครับ 3 คันพร้อมที่นั่ง VIP คันแรกไปเที่ยวพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนยูไนเต็ดแมนซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เกมล่าสุดก็อัดลูตันทาวน์มาได้6-2 ในรายการ FA ครับเกมนี้มาเล่นในบ้านนะครับ ฟอร์มในบ้านก็เอาเรื่องไม่เบานะครับ ตลอด 13 เกมที่ผ่านมา ชนะไป 9 เสมอไป 4 ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างผีน้อยแมนยูไนเต็ดหลังๆ ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเกมเยือน 6 เกมหลังทุกรายการชนะทั้ง 6 เกมเลยนะครับ ส่วนเกมในลีกก็ชนะทั้ง 3 เกมติดถือว่าไม่เบานะครับสำหรับการเล่นเยือนของผีน้อยแมนยูไนเต็ดเกมนี้ระยะทางแรงเกินไปนะครับ เจ้าบ้านแบกอยู่ที่ 1.75 แรงขนาดนี้ขอไปขึ้นรถผู้มาเยือนอย่างผีน้อยแมนยูไนเต็ดดีกว่านะครับลุ้นสบายไม่แพ้เกินระยะทางแน่นอนนะครับสำหรับผีน้อยแมนยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ คันที่ 2 เราไปเที่ยวกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาพบกับโบโลญญาอตาลันตาอันดับ 5 ส่วนโบโลญญาอันดับ 4 หัวตารางมาเจอกันแบบนี้ชื่อชั้นและขุนกำลังก็พอๆกันนะครับ2คู่นี้ แต่ถ้าว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการเล่นในบ้านและนอกบ้านของผู้มาเยือน ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รู้ผลแพ้ชนะในเกมนี้ ในบ้านของอตาลันตาชนะมาแล้ว 8 เกมติดนะครับและไปถึงวัดถึง 7 เกมแพ้ไป 1 เกม ส่วนเกมเยือนของโบโลญญานะครับไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ 6 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมนะครับ เกมค่ำคืนนี้ขอไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาดีกว่านะครับลุ้นสบายไว้ใจได้เลยนะครับ จะบดเอาชนะเหนือผู้มาเยือนได้แน่นอนสำหรับอตาลันตาในค่ำคืนนี้ ส่วนคันที่ 3 เรามาเที่ยวบ้านเรากันบ้างนะครับ เป็นไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นคู่ระหว่างบุรีรัมย์พบกับแบงคอกยูไนเต็ดคู่นี้เป็นบุรีรัมย์ข่มทางผู้มาเยือนอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งผลงานที่เล่นในบ้านและผลงานล่าสุดนะครับที่บุรีรัมย์ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน บุรีรัมย์7เกมลีกก็ชนะทั้ง7เกมนะครับ ส่วนแบงคอกยูไนเต็ด7เกมล่าสุดชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ เสมอไป 5 แพ้ไป 1 เกมเยือนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ส่วนเรื่องระยะทางเป็นบุรีรัมย์แบกอยู่ที่ 0.5 ดูจากทรงบอลและผลงานที่เจอกันและผลงานล่าสุดทำให้โมเมนตัมไหลมาทางเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์มากกว่านะครับที่จะมีโอกาสชนะ คู่นี้ขอไปขึ้นรถเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับลุ้นสบายไว้ใจได้ลุ้นไม่เหนื่อยนะครับสำหรับคันที่ 3 ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้สามารถติดตามได้ที่ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่เน้นไม่ดี เราไม่ให้ เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลอง รับรองไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ